อ่ะเริ่มนะครับ ผมบอกแล้วว่านะ ระบบสอง สาม หนึ่งนะ ตัวหน้าเนี่ย ให้ขยับตามลายฟุตบอลนะให้เล่นเป็นกลุ่มสี่คนตัวนี้ support นะครับเบอร์หกตัวกลางเบอร์หกเนี่ย ขยับขึ้นลง นะบอลไปขยับกลับมาขยับกลับมา ขยับไปอยู่ที่ลายลูกบอล นะขยับมา support ขยับขึ้นลงนะครับ นะกลางมาร่วมเล่น นะ เวลาบอลมันเคลื่อน ขยับเข้ามาอีกนะบอลมันเคลื่อนขยับตามขึ้นมาขยับตามขึ้นมาเห็นไหมตัวหน้าขยับส่ายพร้อมที่จะเล่นตัวนี้ขยับส่ายพร้อมที่จะเล่นกับกองหน้าเขา นะ ที่สำคัญคือเราเนี่ย ตัวหน้าเราไม่ค่อยส่ายไปหาบอลเลยนะบอลอยู่ทางนู้นเราก็อยู่ทางนี้อยู่ สังเกตตอนที่โค้ชเล่นเนี่ย บอลอยู่ทางไหนโค้ชก็ไปทางนั้น ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหมือนกัน โค้ชก็เหนื่อย แต่เหนื่อยเราก็ต้องทนดิก็เราเล่นบอลน่ะนะมาแล้วเราก็ต้องกลับมานี่เห็นไหม มาเล่นร่วมกัน สี่คน คู่ต่อสู้ก็มีหกคนเราก็มีหกคนเขาก็ต้องพะวงกับตัวที่เขาไม่มีเราไม่มีบอลด้วย เราก็เหมือนกัน เราก็ต้องไปพะวงกับตัวที่เขาไม่มีบอลด้วยเพราะถ้าเกิดเขาเปิดบอลไปให้ไม่มีใครไปเอามีแต่คนหันหน้ามาใส่คนที่มีบอลหมดไอ้ตัวนี้ก็มาคนเดียว ก็ยิงประตูนะครับ แต่ที่สำคัญเราต้องให้บอลให้ไวกว่านี้ จังหวะเดียวปลายเท้าจิ้มได้ก็จิ้ม แปรได้ส่งบอลมาปุ๊บเนี่ยคู่ต่อสู้เข้าชิด ส่งเลยก็ส่งไม่ต้องประคองบอลแล้ว ไม่ต้องคิดจะเอาบอลมาครองแล้ว ส่งคืนให้เพื่อนจังหวะเดียวเบิ้ลคืนให้เพื่อนก็คืนได้เลยนะครับ นะ คู่ต่อสู้เข้าเนี่ยเพื่อนส่งมาให้ปั๊บเราคืนเลยเพราะคู่ต่อสู้เขาวิ่งมาหาเราเขาวิ่งมาหาคนที่ไม่คนที่มีบอลนะพอเราส่งบอลหลังเท้าปั๊บคู่ต่อสู้มาเห็นไหมเนี่ย นะเราคิดว่าจังหวะเนี้ย เราส่งบอลมาให้เพื่อนคู่ต่อสู้เขาจะไปหาเราหรือเขาจะมาหาเพื่อนเรา ครับเขามาหาใคร เขาก็ต้องมาหาคนที่มีบอลเพราะฉะนั้นพอเขามาปุ๊บเราคืน นะเราเบิ้ลคืนกว่าเขาจะกลับตัวไปหาเราล่ะเราก็มีพื้นที่ พามาแล้วถูกไหม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น จังหวะที่มันเล่นจังหวะเดียวได้อะ ก็เล่นจังหวะเดียวนะหรือเหมือนกันเนี่ย เราเล่นเป็นกลุ่มตรงนี้นี่นี่ นะคู่ต่อสู้มาคู่ต่อสู้เดินมาแล้ว เราให้เขาเข้าเราเบิ้ลคืนจังหวะเดียวไอ้ตัวนี้เบิ้ลคืนจังหวะเดียวมาให้ตัวหน้า ก็ได้ ฟุตบอลเจ็ดคนมันไม่ต้องทำอะไรเยอะ มันไม่ต้องเลี้ยงเยอะเพราะพื้นที่มันแคบ ถ้าเราเสียบอลในแดนตัวเองในครึ่งสนามของแดนตัวเองเราสามารถโดนยิงประตูได้ทุกเมื่อ ถ้าประตูเราเหม่อไม่พร้อมเรายิ่งจะเสียประตูได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นฟุตบอลเจ็ดคนนะ ผมบอกแล้วว่า สอง สาม หนึ่ง นะ พยายามป้อนบอลมาข้างหน้าให้ตัวหน้า นะให้ตัวหน้าเขาเล่นขยับขึ้นมา support ให้ตัวหน้าเขาเล่น ตัวหน้าหันหลังให้ประตูคืนตัวนี้ยิงได้เลย นะคืนตัวนี้ตัวนี้ยิงเมื่อกี้โค้ชก็ฝึกให้เราแล้ว ยืนอยู่หน้าประตู เพื่อนส่งบอลให้ไหลให้ตัวที่หันหน้าเข้าประตูแล้วก็ยิงประตู เอาที่โค้ชซ้อมให้เรา มาใช้ในการฝึกซ้อมในการแข่งขัน เพราะไม่งั้นไม่รู้จะซ้อมไปทำไมรูปแบบที่ซ้อมให้คือจะเอามาใช้ในเวลาลงสนามจริงๆเข้าใจไหมครับ ฮะ หันหลังให้ประตูเพื่อนส่งบอลมาให้แตะคืนไอตัวที่ส่งวิ่งเข้ามายิงเลยแค่นั้นเอง ง่ายๆนะโค้ชเข้าใจว่าหลายคนเหนื่อยมาจากการซ้อมฟุตซอล นะเดี๋ยวกลับไปนอนพักผ่อนพรุ่งนี้ เอาใหม่พรุ่งนี้ฟุตซอลไม่ได้ซ้อมใช่ไหม เออพรุ่งนี้เอาใหม่ ซ้อมใหม่นะครับเดี๋ยวลงอีกเซตหนึ่งก็เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเราเลิกแค่ก่อนสี่โมงนะครับแต่เอาใหม่นะโอเค ทำให้ได้ อ่ะ